เพื่อนๆจะไม่เชื่อแน่ๆว่าถุงใบนี้ทำอะไรได้เมื่อโดนน้ำ เดิมทีมันหนักไม่ถึงครึ่งกิโล แต่เพียงไม่กี่นาทีครับ มันจะกลายเป็นถุงที่เหมือนกับกระสอบทรายหนักเกือบ 16 กิโล และนี่คือ stormbag กระสอบทรายกันน้ำท่วมที่ไม่มีทรายอยู่ข้างในเลย อย่างที่เห็นมันเป็นแค่ถุงผ้ากระสอบใบเล็กๆ ข้างในมีวัสดุดูดซึมอยู่นิดเดียวเท่านั้น เพื่อนๆดูนี่นะครับ พอแตะน้ำปุ๊บ 1 2 3 มันก็จะแปลงร่างทันที เพียงแค่ 3-5 นาทีเท่านั้นก็พร้อมใช้กันน้ำได้เลย ทีนี้มันทำงานยังไง ข้างในของมันคือ sodium โพลีแอคโคเลตที่ดูดซึมพิเศษแบบเดียวกับที่ใช้ในเจลดับไฟ และผ้าอ้อมเกรดพรีเมียม มันจะดูดน้ำเข้าไปอย่างรวดเร็ว และพองตัวขึ้น ซึ่งพอพูดถึงของที่ทนและใช้งานได้จริงภายในบ้านอ่ะ เช่นพวกตู้เสื้อผ้าหรือพวกบานเฟรมอลูมิเนียมสวยๆ ตอนนี้อยากให้ลองใช้ยี่ห้อ APH กันครับ เพราะเขาผลิตประกอบพร้อมติดตั้งให้ครบและงานเนี้ยบมาก แถมใช้เฟรมอลูมิเนียมแท้ที่ใช้ได้ยาวนานจริงๆ พอเรากลับมาที่ถุงมันจะค่อยๆ ขยายตัวทำให้ถุงผ้าเล็กๆ นี้กลายเป็นกำแพงกันน้ำหนักแน่นเหมือนกระสอบทรายเลย ลองนึกภาพดูว่าตอนน้ำท่วมจริงมันจะเหมาะขนาดไหน และที่สำคัญเราสามารถทำให้แห้งพร้อมกลับมาใช้ใหม่ได้อีก 3 รอบ คือคุ้มมากครับ จากที่ต้องซื้อกระสอบทรายหนัก 15-16 กิโลมาใช้ทุกปี อันนี้ไม่ต้องใช้ทรายแม้แต่เม็ดเดียว วางซ้อนกันได้เหมือนกับกระสอบทรายทุกอย่าง และที่สำคัญเก็บง่ายไม่เลอะไม่ต้องใช้พลั่ว และสร้างกำแพงฉุกเฉินได้ภายในไม่กี่นาที นี่อาจจะเป็นของที่ต้องติดบ้านไว้กันน้ำท่วมที่ทุกคนต้องมีเลยครับ เพื่อนๆคิดว่าสิ่งเนี้ยเหมาะกับประเทศไทยเราไหมครับ คอมเมนต์กันมาเลย